และหลังจากที่รับใบรับรองเรียบร้อยอย่างเป็นทางการในวันนี้นะฮะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับก็เข้าทำงานที่ศาลาว่าการกทมเป็นวันแรกแล้วก็จะมีพิธีเรียกว่าส่งมอบงานซึ่งจะเข้าไปที่ศาลาว่าการกทมเสาชิงช้านะในส่วนของดินแดนเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าจะปรับย้ายที่ทำงานมาได้ทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวเราติดตามบรรยากาศจากคุณรัตยาเรืองขจรรายงานสดมาจากศาลาว่าการกทมเสาชิงช้านะฮะ
ค่ะ อืม
ค่ะคุณสุทธิวัฒน์คุณสุตาคะต้องบอกว่าตอนนี้นะคะข้าราชการกทมเจ้าหน้าที่ต่างๆก็เข้ามาเตรียมสถานที่โดยเฉพาะพบว่ามีทั้งต้นไม้และดอกไม้นะคะเข้ามาเพิ่มเติมในบริเวณนี้เป็นจำนวนมากเนื่องจากนโยบายผู้ว่านะคะของผู้ว่าชัชชาติก็จะเน้นเรื่องของสีเขียวเป็นพิเศษรวมถึงก็พบว่ามีเจ้าหน้าที่ข้าราชการกทมนะคะก็เข้ามาจับกลุ่มประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมต้อนรับให้มากที่สุดค่ะ บรรยากาศที่ศาลาว่าการกทมที่เสาชิงช้านะคะวันนี้ที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนที่ 17 ดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะจะเข้ามาทำงานอย่างเป็นทางการวันแรกซึ่งตามกำหนดการนะคะหลังจากที่ช่วงสายๆของวันนี้ได้เดินทางไปที่สำนักงานกกต.เพื่อรับใบรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการในเวลา 13:19 น.ค่ะผู้ว่าชัชชาติก็จะเดินทางมาที่ศาลาว่าการที่เสาชิงช้าแห่งนี้โดยจะเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลาว่าการกทม.จากนั้นนะคะก็จะมีพิธีมอบหมายงานแล้วก็จะออกมาแถลงข่าวกับสื่อมวลชน ในเวลา 14:45 น.ค่ะอาจารย์ชัชชาติก็จะเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำศาลาว่าการกทมที่ดินแดงซึ่งมีรายงานว่าวันนี้นะคะผู้ว่าชัชชาติก็จะเปิดตัวทีมงานบริหารที่ผู้ว่าบอกว่าเลือกด้วยตัวเองซึ่งจะประกอบด้วยรองผู้ว่า4คนทีมเลขานุการ5คนและทีมที่ปรึกษาอีก9คนค่ะ ไปดูบรรยากาศที่ศาลาว่าการกทมเสาชิงช้าแห่งนี้นะคะก็พบว่ามีข้าราชการเข้ามาทำงานกันตามปกติโดยที่นี่นะคะยังมีส่วนข้าราชการกทมที่ทำงานอยู่ก็จะมีเช่นสำนักยุทธศาสตร์สำนักนโยบายแล้วก็สำนักการคลังจากการที่ได้ไปสอบถามความรู้สึกของข้าราชการกทมหลายคนนะคะที่จะได้ทำงานกับผู้ว่าคนใหม่ก็บอกว่าต้องเร่งศึกษานโยบายให้ถี่ถ้วนและบางคนก็บอกว่าอาจจะต้องฟิตออกกำลังกายให้เหมือนผู้ว่าด้วยค่ะ และดิฉันก็ไปสำรวจที่บริเวณชั้น2นะคะของอาคารศาลาว่าการกทมที่หน้าห้องทำงานของท่านผู้ว่าค่ะซึ่งพบว่ามีการเปลี่ยนชื่อหน้าห้องไว้รอพร้อมแล้ว ถัดจากหน้าห้องทำงานนะคะบริเวณหน้าห้องของสำนักงานเลขานุการก็พบว่ามีบอร์ดที่ติดป้ายแสดงรายละเอียดของทั้ง214นโยบายของผู้ว่าคนใหม่ไว้ รวมถึงที่บริเวณทำเนียบรายนามของผู้ว่ากทมก็พบว่ามีชื่อของนายชัชชาติสิทธิพันธ์ปรากฏอยู่เรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านปลัดกทมนะคะก็เปิดเผยว่าหนังสือมอบหมายงานก็ได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วทั้งนี้ในส่วนของที่ผู้ว่าบอกว่ามีแผนจะย้ายไปประจำที่ดินแดงนะคะตามนโยบายก็จะให้ที่นี่กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ลานคนเมืองแล้วก็เป็นฮับสำหรับการท่องเที่ยวปลัดกทมก็ระบุว่าการย้ายไปทั้ง 100% ก็จะต้องใช้งบประมาณแล้วก็เวลาแต่ก็ได้มีการปรับปรุงห้องทำงานของผู้ว่าแล้วก็ทีมงานผู้ว่าไว้แล้วเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เสร็จเรียบร้อย หากทำเสร็จสิ้นภายในปีนี้ก็อาจจะย้ายได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตานะคะวันนี้คือการเปิดตัวทีมงานของผู้ว่าโดยมีรายงานว่าสำหรับ4รองผู้ว่าในส่วนที่มีความชัดเจนแล้วนะคะก็คือคุณจักรพันธ์ผิวงามอดีตรองผู้ว่ากทมซึ่งได้เปิดตัวร่วมลงพื้นที่ร่วมกันแล้ว ส่วนอีก3ตำแหน่งค่ะที่เหลือตามโผนะคะคาดว่าจะประกอบไปด้วยคุณวิษณุทรัพย์สมพลเป็นผอ.สถาบันทรัพย์สินทางปัญญาแห่งจุฬา นางสาวทวิดากมลเวชนะคะคณบดีคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และนายสานนท์หวังสร้างบุญค่ะจากเครือข่ายภาคประชาสังคมที่ทำงานเรื่องการพัฒนาเมือง ซึ่งต้องติดตามในช่วงบ่ายจากการแถลงนะคะว่าทั้งหมดที่เปิดเผยออกมานี้จะตรงตามโผหรือไม่ค่ะ ค่ะคุณสุทธิวัฒน์คุณสุตาคะต้องบอกว่าตอนนี้บรรยากาศอาจจะยังดูยังไม่มีคนนะคะแต่ว่าสังเกตว่าจากการลงทะเบียนนะคะที่มีการลงทะเบียนในหมายวันนี้ไว้เนี่ยมีทั้งสื่อต่างชาติแล้วก็สื่อไทยนะคะรวมกันมากกว่า100คนก็จะมาที่นี่ซึ่งเดี๋ยวถ้ายังไงผู้ว่ามาในเวลา 13 นาฬิกานะคะเดี๋ยวจะรายงานเข้าไปอีกครั้งค่ะคุณสุทธิวัฒน์คุณสุตาคะ